ครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่องอาร์ตเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้เราจะพามาดูหอยขมนะครับ ที่ออกลูกนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับ หอยขมเริ่มออกลูกเยอะแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราถ่ายให้ดูนะครับ น้ำก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ตอนนี้ลูกหอยก็เริ่มตัวใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ พอดีตอนนี้อากาศที่บ้านฝนตกนะครับ ลงเม็ดหน่อยๆนะครับ เราก็จะพามาชมหอยขมนะครับ ที่เลี้ยงไว้นี่นะครับ มาดูเลยครับ ออกลูกแล้วนะครับ ออกจริงนะครับ เลี้ยงจริงออกจริงไม่มีโกหกนะครับ นี่นะครับ หอยก็เริ่มทยอยออกลูกแล้วนะครับ น้ำก็ยังไม่ได้เปลี่ยน การที่จะทำให้น้ำในบ่อไม่เน่าเนี่ยนะครับ เราควรที่จะควบคุมปริมาณอาหาร ให้พอดีกับหอยนะครับ ถ้าเราควบคุมปริมาณอาหารได้พอดีกับหอยก็จะทำให้น้ำไม่เน่านะครับ เนี่ยครับ บ่อนี้ก็ออกแล้ว บ่อนี้ก็ออกแล้วนะครับ น้ำยังไม่ต้องเปลี่ยนเลี้ยงง่ายนะครับ ถ้าดูแลเอาใจใส่เขาดีๆ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลูกหอยเกาะ เกาะตามบ่อ เลย ยิ่งบ่อนี้ยิ่งออกเยอะดีนะครับ เนี่ยครับ ลูกหอยที่อยู่นี่นะครับ นี่นะครับ เราจะพามาดูบ่อนี้เลยครับ เกาะเป็นกระจุกเลยครับ ลูก ลูกหอยนะครับ ที่ออก ที่เกิดจากพ่อแม่พันธุ์ธรรมชาตินะครับ เนี่ยนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจเลี้ยงนะครับ ลองเอาไปทดลองทำได้เลยนะครับ โดยช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ขอให้พี่น้องทุกคนหยุดเชื้ออยู่บ้านนะครับ เลี้ยงหอยก็ได้นะครับ ใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสามารถโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ หรือว่าดูในช่อง YouTube ของผมก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ หยุดเชื้ออยู่บ้านเพื่อชาตินะครับ ตัวผมเองก็หยุดเชื้ออยู่บ้านเพื่อชาตินะครับ ทำคลิปหอยขมมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้นะครับ สาหร่าย นี่ที่เราใส่กระถางไว้ ก็เริ่มออกรากแล้วนะครับ นี่ครับ ออกรากแล้วนะครับ นี่ครับลูกหอยเกาะเต็มเลยนะครับ อ่าเราก็จะ ปล่อยเขาไว้แบบนี้นะครับ ให้เขาเป็นที่อยู่ของหอยนะครับ น้ำในนี้หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ เราถ้าสมมุติว่าก้นบ่อของพี่ๆน้องๆท่านใดที่เลี้ยง ทำตามผมนะครับถ้าเป็น เกิด อย่างเงี้ยนะครับที่ ในบ่อเนี่ยปล่อยไว้ก่อนเลยครับไม่ต้องไปทำอะไรมันทั้งนั้น ปล่อยให้หอยเขาอยู่ได้นะครับไม่ต้องไปรีบเปลี่ยนน้ำ ถ้าเราคุมอาหารดี น้ำดีใส่อาหารในที่พอเหมาะ ก็จะทำให้น้ำไม่เน่าเสีย นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าบ่อเกิดตะไคร่แบบนี้สีเขียวๆ ก็เป็นอาหารของหอยได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เรามาชมหอยก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปเอาอาหารมา ให้ดูนะครับว่าบ่อหนึ่งให้ประมาณเท่าไหร่ แบบไหน ดูหอยไปก่อนครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ ไปหยิบอาหารมาแล้วนะครับ นี่ครับลองดูที่อาหารได้เลย อาหารตัวนี้นะครับจะทำให้น้ำไม่เน่าสั่งที่พี่ทิพย์เลยนะครับ ฟาร์มที่เพชรบุรี เบอร์โทรศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หก สอง สอง หนึ่ง ห้า นี่คือเบอร์โทรพี่ทิพย์นะครับที่ขายอาหาร แล้วพี่ๆน้องๆท่านใดที่หาพ่อแม่พันธุ์หอยไม่มี หาไม่ได้โทรไปสั่งพ่อแม่พันธุ์หอยที่พี่ทิพย์ได้เลยนะครับ พี่ทิพย์เขามีพ่อแม่พันธุ์หอยขายด้วยนะครับ หอยเขาก็ปรับสภาพมาเหมือนผมเพราะหอยเขาก็กินอาหารตัวนี้อาหารตัวนี้ผมก็สั่งมาจากพี่ทิพย์นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็หยิบมาสักหนึ่งหยุบมือประมาณสิบเม็ด สิบห้าเม็ด เราก็ หว่านลงไปให้ทั่วๆบ่อ นี่นะครับทิ้งไว้เป็นจุดอ่า ตอนนี้เราก็มาอีกบ่อหนึ่งนะครับ อ่าพอถึงบ่อนี้เราก็หยิบอาหาร ค่อยๆใส่ลงไปกระจายลงไปหน่อยนึง อ่า ถ้าเราให้อาหารปริมาณขนาดนี้ผมรับประกันว่าน้ำไม่เน่าแน่ครับ แล้วก็หยิบมา ใส่กระจายอาหาร นะครับเดี๋ยวหอยเขาก็จะ กินเองนะครับ นี่นะครับ พอถึงบ่อนี้เราก็โรยเลยครับ นี่นะครับ ครับพอเราใส่อาหารเสร็จแล้วเราก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้เลยนะครับ การเลี้ยงหอยเนี่ยนะครับอย่าลืมใส่ปลาหางนกยุงเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อจะ ทำให้ไม่เกิดลูกน้ำนะครับ เดี๋ยวปลานกยุงก็เริ่มออกลูกแล้ว พร้อมกับลูกหอยที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นมาในบ่อนี้นะครับ เนี่ยครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ ถ้าเราดูแลเอาใจใส่เขาดีๆก็อาจจะเลี้ยงได้อย่างผม อาหารไม่จำเป็นต้องใส่เยอะหลังจากที่เราใส่อาหารเข้าไปแล้ว เราก็ปล่อยไว้ประมาณ สองถึงสาม วันถ้าหมดเราก็มาเติมไม่ต้องให้ทุกวัน ส่วนอันนี้นะครับ นี่ หอย ลูกหอย เกาะ เต็มตอเลย อยู่กับที่ตอไม้ นี่นะครับถ้ามีตอไม้แบบนี้พี่ๆน้องๆท่านใดที่หาได้ใส่ลงไปในบ่อได้นะครับ เดี๋ยวตอไม้จะเกิดตะไคร่ แล้วก็จะเป็นอาหารของหอยอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่แต่บ่อนี้ออกเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยครับ อ่าบ่อนี้ก็จะออกลูกเยอะมากเลย นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับยิ่งอยู่ตรงนี้ยิ่งเป็นกระจุกเลยครับ นี่ นี่คือลูกหอยที่เกิดจากพ่อแม่พันธุ์ธรรมชาติ ที่เราเลี้ยงไว้ นะครับเนี่ยออกลูกได้เยอะ เลย นะครับ อ่านี่ เราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ ครับ หากพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมหยุดเชื้ออยู่บ้านเพื่อชาติด้วยนะครับก่อนออกจากบ้านใส่แมสทุกครั้งเพื่อป้องกันตัวเองด้วยนะครับ งั้นคลิปนี้ผมขอลาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ